สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตามลาวสามัคคีพี่น้อง ติดตามลาวสามัคคี บัดนี้ได้เวลาแล้ว ลาวสามัคคีสิไปต่อแล้วพี่น้อง ไปเข้ามาเบิ่งกะซอยบอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลาแล้ว ลาวสามัคคีก็เดินดีให้พี่น้องตลอดอยู่ดอกพี่น้อง 2 ใน 3 ใน 4 ใน 5 อยู่ตามนี้ล่ะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็เข้าเต็มๆ ล้นก็มีพี่น้อง แล้วแต่มื้อนะ คือว่ามันของคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ เลยโชคดีผู้ใดดวงดีกะคอมเมนต์มาบอกผู้ในเด้อ ผู้ติดตาม มันเงียบไปเด้ ให้มีกำลังใจได้ไหม เห็นคอมเมนต์ผู้ก็มีกำลังใจดี ว่ามีคนติดตามอยู่ นึกว่าบ่มีคนติดตาม คันบ่มีคนคอมเมนต์ก็คือบ่มีคนติดตาม มันก็บ่มีกำลังใจ นั่งคำนวณเด้ ว่านั่งคำนวณเทื่อสิได้รอบหนึ่งก็ โอ้ ละใช้เวลาโดนพี่น้อง บางเที่ยวก็ออกเป๊ะๆ บางเที่ยวก็มีหลุดมั่ง ก็เป็นธรรมดานะพี่น้อง เป็นการคำนวณเนาะ เที่ยวคำนวณออกมาสิได้ออกมาแบบใดรูปใดก็บ่ฮู้จักคือกัน คือว่ามันเป็นของคำนวณ พี่น้องผู้มาติดตามก็ซอยเชียร์ซอยแชร์กันเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้ขอหยังหลายดอก ขอให้เชียร์ให้แชร์ไป ติดตามเข้ามา ติดตามเข้ามาเบิ่งกันหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มียอดไลค์ยอดแชร์ เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้จบคลิปแต่ละเทื่อ ก็สิมีเวลาชั่วโมงนำเนาะพี่น้อง ได้ใช้ชั่วโมงนำ ได้ใช้เวลานำ ประสิทธิภาพก็สิสูง เอา บาดนี้ก็ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อพี่น้อง มาพี่น้อง บาดนี้เบิ่งหน้าปกแล้วก็มาเบิ่งลาวสามัคคีต่อพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ได้สามหลุดอยู่พี่น้อง เข้าสามหลุดอยู่ เข้าสามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พอไปได้นำบ้านนำเมืองเพิ่นอยู่ดอก เดินดีอยู่ หาได้สาม หาได้สามอยู่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามกะ มีค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่อยู่หั่นเข้าตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เขียนกลุ่มก็บ่ถืก บ่มาบ่มีพี่น้อง ฟ้าว จะเป็นจั่งใด ลางมื้อก็ได้ การเขียน ฟ้าวๆ ฟังๆ จั่งใดบุเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เข้าใจเอาเด้อ ลางเทื่อก็หลงอยู่ก็มี หลงการเขียนการขีด บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วพี่น้อง มื้อวานนี้ได้สามหลุดอยู่พี่น้อง เข้าสามหลุด เดินได้อยู่พี่น้อง สามหลุดก็ได้เนาะ บัดนี้ก็ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 2 ก็เบิ่งของวันที่ 1 ธันวา 2567 ก่อนเฉพาะกิจ โอ้ย เพิ่นหลงอีกแล้วล่ะ ลาวสามัคคี วันที่ 1 ธันวา 2567 ก็จับคู่ วิ่งมาเด่น 1 รอง 4 คู่วิ่ง เข้า 4 เข้าตัวสำรองพี่น้อง เป็น 3-4 เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาอาเซียน ลาวอาเซียน วิ่งเด่น 4 รอง 5 ก็มาเข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 5 ได้ 65 ลาวสามัคคี VIP หลุดไป ลาว VIP ก็หลุดไป มาลาวสตาร์ VIP นี่เข้าตัวเด่นอยู่ เข้าตัวจับตัวเจาะอยู่พี่น้อง เด่น 7 รอง 8 ได้ 71 พี่น้อง ก็คือได้สามหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้เข้ามาเบิ่งของวันที่ 2 ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 2 ธันวา ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้พี่น้อง อีกเดือนเดียว อีก 1 เดือนก็ฮอดปีใหม่ละ เป็นปีใหม่ละ ลาวสามัคคี วันที่ 2 ธันวา 2567 ก็จับคู่พี่น้อง จับคู่ 45 95 95 90 95 90 วิ่ง 90 90 วิ่ง กลม 90 รอง 95 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ตั้งกล้องอีกก่อนพี่น้อง ยับกล้องลงอีกก่อน อยู่สูงเกินเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ถึงแขนสุด ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียน อาเซียนจับคู่ เซียนจับคู่ 81 81 17 78 วิ่ง 17 วิ่ง 17 กลม 17 รอง 81 หัวพอดีอังกันพี่น้อง รอง 78 ผู้วิ่งเด่น 1 รอง 7 สามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี วี VIP สามัคคี VIP จับคู่ 56 96 58 วิ่ง 96 96 วิ่ง วิ่ง 96 คุม 96 รอง 56 รอง 58 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ยับลงอีกพี่น้อง ยับลงอีก ยับลงอีก บ่แม่น ยับขึ้นพี่น้อง ยับขึ้น มันลงต่ำโพด สุดอยู่ตัว อ่ะ ไปแล้ว ลาว VIP จับคู่ 84 84 84 74 85 วิ่ง 85 วิ่ง วิ่ง 85 กลม 85 รอง 74 รอง 84 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 5 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 98 29 63 3 วิ่ง 29 วิ่ง 29 วิ่ง กลม 29 รอง 98 รอง 63 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 น้องคือเป็นเอียงๆ ฉันเอารถไปพี่น้องเนาะ กลุ่ม เอียงๆ เลยพี่น้องเด้อ กลุ่ม 66 934 982 238 นี่คนเขาว่าเบิ่งสิบ่ลงแล้วล่ะ เบอร์นี่ สิค้นหาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคีวันที่ 2 ธันวาคม 2567 พี่น้อง จับคู่ 54 95 90 วิ่ง 90 กลม 90 รอง 45 รอง 95 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ลาวอาเซียน 81 17 78 วิ่ง 17 กลม 17 รอง 81 รอง 78 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 7 ลาวสามัคคี VIP 56 96 58 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 56 รอง 58 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาว VIP 84 74 85 วิ่ง 85 กลม 85 รอง 84 รอง 74 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 5 ลาวสตาร์ VIP 98 29 63 วิ่ง 29 กลม 29 รอง 98 รอง 63 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ผู้นำ ผู้มาเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง ให้โชคๆ มันๆ กันได้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมา เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคน ใกล้ปีใหม่แล้ว ให้โชคให้หมานกันทุกผู้ทุกคน ให้มีดวง มีโชคชะตาวาสนาสูงๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกับมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง ชุดลาวสามัคคี สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี